เราจะมาเล่นมาดูซิเราว่าเราจะได้อะไร
เราจะได้ ของเล่น
คือ มันให้มันให้หยอดลงไปร้อยหนึ่ง เรามาดูซิว่าเรา
นี่ก็ใหญ่
ฮะ
อันนี้ก็ใหญ่
แล้วเราจะเอาอันไหนกันแน่
เฮ้ยทำสักกัน
โอ้ยอันอันนี้แม่
ใหญ่ไป
อันนี้แม่ไม่ค่อยชอบเลย นี่แม่ชอบแม่ชอบตู้นี้แหละ นี่ตู้นี้นี่น่ารัก เดี๋ยวมันให้ให้ทำยังไง ชิวชิว play instruction put put the money in coin insert snap bottle take out
ไม่มีอะไร
snap right โอ้ชาลอตดูสิ ว้ายน่ารักมากเลยแม่อยากได้ตัวนี้พอดีเลย สรุปแล้วลูกหรือแม่อยากได้ นี่เราได้ตัวสีม่วงเออเดี๋ยวแม่แกะมา